รังสิตนะครับแต่ว่าศุกร์นี้งดนะครับ
เอาละครับยกนี้ปล่อยตัวออกมาในยกที่3นี่เริ่มจะออกมาเดินเร็วขึ้นชาติชนิน ซุปเปอร์เจ๋งก็ล็อกแขนเอาไว้นะครับไล่แขนทำให้ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ โอ้โหวันนี้ ชกละเอียดเหมือนกันซุปเปอร์เจ๋งไม่รีบร้อนนะครับคอยบังคอยโต้วงในนี่ก็ไล่แขนล็อกแขนเอาไว้ชาติชนินไม่สนนะครับพยายามจะเบียดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าวงในนี่ดูว่ายังคู่ขี้สูสีครับ
ตีเข่าซ้ายครับเด้งตีไปครับ ชาติชนินแต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งยังคืนไม่ได้กรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ
โอ้ยดูครับโอ้ยแทงกระเด้งเลยครับแม่ซุปเปอร์เจ๋งแทงขวา2ทีแต่ว่าตัวเองก็โดนหมัดบวกมาเหมือนกันครับ ดูใน ชาติชนินครับขึ้นคอได้ซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะไล่แขนครับอ้าวคนละขึ้นได้คนละฝั่งแล้วครับสะพายแล่นทั้งคู่เอาดูใครแข็งแกร่งกว่ากันครับเสียบ พยายามจะสอดในครับซุปเปอร์เจ๋งชาติชนินไม่สนครับตีไปก่อน
เรียกว่าจับได้ก็ยังตีได้ไม่ถนัดนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มจะตีได้แล้วครับตอนนี้โอ้กรรมการมาแยกก่อนนะครับมาดูกันนะครับอีก1 นาที ครึ่งนะครับโอ้โหลูกแทงขวานี่ถือว่าทำผลงานได้ดีโอ้โหโดนเข้าไปแต่ละดอกชาติชนินก็มีแข้งซ้ายโต้คืนเจ็บๆเหมือนกันโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับเข่ากับแข้งนะครับแลกกัน
โอ้โห
มีได้มีโดนทั้งคู่เลยครับ นี่โดนบิดพวงมาลัยล้มลงไปครับแม่จังหวะของซุปเปอร์เจ๋งเนี่ยพี่ติ๊บจังหวะแกเสียบเลยแบบไม่ต้องจับที่ทำได้สวยนะดังจึกจึกเลยครับ
จังหวะโยนเข่าจังหวะดักแทงทำได้ดีครับอ้าวแต่ว่าทางด้านของชาติชนินครับยังเก็บอาการได้ ยังไม่มีอาการให้เห็นครับดูครับแลกในครับยัดเข่ากันใส่เข้าไปเสียบขวาซุปเปอร์เจ๋งชาติชนินเสียบซ้ายดูครับพยายามจะไล่แขนแม่ต่างคนต่างไม่ยอมครับดูครับแขนนี่ต่างคนต่างคล้องคอครับ กรรมการบอกว่าล็อกกันแบบนี้แน่นไปครับตีไม่ได้ต้องแยก
ดูว่าวงในก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับชาติชนินพยายามจะเบียดเข้าหานี่มาโดนโอ้โหเรียกว่า โดนดักแทงเนี่ย สร้างปัญหาพอสมควรแต่ไม่สนนะครับชาติชนินก็ยังคงเบียดเข้าหาซุปเปอร์เจ๋งเอานี่แหละครับแทงขวาเข้าไป ดูความแข็งแรงตอนนี้ดู ชาติชนินจะได้เปรียบแล้วนะครับทีต่อทีเบียดกันเข้าไปเนี่ยโอ้โหต่างฝ่ายต่างโดน ดูนะครับจังหวะแทงเข่ากับแข้งซ้าย ชาติชนินขยับ จะออกแข้งซ้ายมาโดนแข้งขวาครับโอ้ซุปเปอร์เจ๋งนี่ก็ดักแทงสวยๆนะครับออกแข้งขวาแทงขวาเอามาดูวงในจังหวะการล็อกได้ดีด้วยครับตอนนี้โอ้โห เอาละครับสนุกแน่ครับคู่นี้
ช่วงปลายครับยก3ครับ ขยับเดินบ้างครับชาติชนิน นี่ครับแม่เริ่มรู้ทันครับจังหวะจะก้าวมาเสียบ
กันต่อครับให้วัดความแข็งแกร่งกันได้อีก6นาทีครับ2ยกตรงนี้ยกนี้ยกที่4เริ่มแล้วครับคู่เอกนำรายการครับซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99นะฝ่ายแดงครับเคยชนะมาฝ่ายน้ำเงินครับ นี่หูจังหวะนี้ครับแม่เทพชนิน ฝ่ายน้ำเงินนี่เคยแพ้มาครับชาติชนินนายกป๊อดกบินบุรีครับเดือดแล้วครับบัง
ดูว่าไม่สนแล้วนะครับยกนี้ออกมาเปิดเกมไม่ถอยแล้วโอ้โหซุปเปอร์เจ๋งเบียดเข้าไปปล้ำใน ดูนะครับจังหวะการไล่แขนมัดแขนนี่ก็ยังทำได้ดีเริ่มจะตีได้มาตีได้นี่เสียงเฮก็มาทันทีเหมือนกันชาติชนินพยายามจะเลื้อยล็อกแล้วก็ตีคืนนะครับโอ้โหเอาแล้วครับวงในนี่ตอนนี้นี่ไม่รู้ใครจะเหนียวกับกันแล้วครับ
ดูครับไม่มีใครเร่งเกมครับค่อนข้างระมัดระวังแล้วก็รัดกุมเอาจิ้มท้องไปครับ แม่ซุปเปอร์เจ๋ง ชาติชนินยังไงครับขยับมาครับถีบคืนไป ซุปเปอร์เจ๋งขยับชาติชนินขยับขยับไปขยับมาครับถีบไปก่อนครับชาติชนิน สายแข้งนี้ครับไม่เข้าติดบัง
ดูว่าซุปเปอร์เจ๋งนี่ก็คอยตั้งรับนะครับตอนนี้ต้นยกนี่ออกมาเดินตอนนี้ออกมาชกในเกมตั้งรับดู ชาติชนินพยายามจะออกแข้งซ้ายซุปเปอร์เจ๋งเอาขยับเดินอีกแล้วนะครับพอเดินทำนี่ได้ลุ้นเลยนะครับโดยเฉพาะลูกแทงขวานี่โอ้ทำผลงานได้ดีแข้งขวาเอาคอยบังนี่นะครับเตะขวาแทงขวามาดูวงในดูจังหวะการล็อกล็อกก็ล็อกได้เปรียบด้วยนะครับ ซุปเปอร์เจ๋ง
เอาครับดูครับเดินเสียบครับเสียบอย่างเดียวครับนาทีนี้ครับ วัดกันที่พละกำลังวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับ ชาติชนินขยับเข้าไป แย่หมัดขวาครับโดนถีบติดเบรกเอาไว้ครับแข้งซ้ายมาครับชาติชนินยังไม่เข้าครับซุปเปอร์เจ๋งเหลือบมองทีมงานเอาไงดี ชาติชนินเบิ้ลสองแข้งครับมายังไม่เข้าครับซุปเปอร์เจ๋งพยายามสวนแข้งขวา ดูครับแข้งขวาซุปเปอร์เจ๋งได้ชาติชนินเกี่ยวแล้วก็หักเททิ้งไปเอาแล้วครับ
โอ้โหออกแข้งขวาสวยนะครับแต่มาโดนเกี่ยวทิ้งอีกตอนนี้ทีมงานก็บอกให้เดินนะครับซุปเปอร์เจ๋งแต่ออกมาถอยตั้งรับอีกแล้วนะครับปล่อยให้ชาติชนินนั้นเดินเบียดขยับเข้าหามีแข้งซ้ายนำไปก่อนวืดโอ้โหโดนหมัดโดนท้องโอ้โหชุดนี้เอาละครับดูว่าชาติชนินนี่เริ่มจะคุมเกมทำได้ดีซุปเปอร์เจ๋งโดนเข้าไปเยอะๆทำท่าจะยุบจะย่นแล้วครับ
เอาครับดูครับชาติชนินเดินบีบเกมเข้าไปครับซุปเปอร์เจ๋งพยายามจะศอกครับศอกไม่โดนดูในครับดันไปเรื่อยครับดัน แม่กรรมการบอกว่าไม่มีประโยชน์ครับแบบนี้ออกมาเริ่มกันใหม่ดีกว่าครับได้น้ำได้เนื้อกว่า ชาติชนินไม่เดินครับซุปเปอร์เจ๋งทำท่าจะขยับชาติชนินแย่หมัดขวาไว้ก่อนครับรบกวนทำลายจังหวะแข้งซ้ายเตะตะวันขึ้นขมับไปเลยครับแม่โดนปลาย
ดูว่าชาติชนินจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ออกมาคุมเกมแล้วปล่อยให้ซุปเปอร์เจ๋งนี่พยายามจะเบียดแต่ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นโอ้ลดน้อยถอยไปเยอะแล้ว
คราวที่แล้วก็แบบนี้แหละครับแต่คราวนี้ครับเดี๋ยวดูครับยกสุดท้าย ซุปเปอร์เจ๋งจะพลิกเกมแซงได้ไม่ได้ครับแต่ถึงชั่วโมงนี้น่าจะยากแล้วนะครับ <laughs> แต่อย่างว่าหมัดมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
โดยเฉพาะในศึกเพชรยินดีครับ
ถูกต้องครับผม
ไม่มีอะไรแน่นอนครับแข้งขวาไปครับซุปเปอร์เจ๋ง แม่แกตัดสินใจช้าไปหรือเปล่าครับแต่ก็ยังพอมีหวังพอมีหนทางพอได้ลุ้นครับดูครับ ต้องหมัดต้องศอกแล้วครับ
มีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายครับซุปเปอร์เจ๋งชาติชนินก็ดูว่าจะมั่นใจนะครับโอ้โหมีหมัดหน้านี่ก็แย่เอาไว้ขยับหลอกล่อ แข้งซ้ายแข้งซ้ายโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้าย 2-3 ดอกนี่ทำได้ดีเลยครับ
ตอนนี้สวมวิญญาณแล้วครับซุปเปอร์เจ๋งครับสวมวิญญาณของอาจารย์แดนสยามฮอมหาชัยครับนี่ก็สุดยอดมวยกำปั้นจากภาคใต้ครับอยู่ที่มุมด้วยนะครับอาจารย์แดนสยามครับนี่หมัดขวาโดนนะหมัดขวาโดนนะ โอ้โหพี่มนใต้ครับลุ้นเหลือเกินครับเอาต่อยขวาลำตัวครับ
ทีมงานนี่ตะโกนบอกให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวเลยนะครับอาวุธอื่นไม่ต้องนะครับทั้งหมัดทั้งศอก ชาติชนินออกมาคุมเกมตอนนี้ซ้ายทีขวาทีไม่ยอมเป็นเป้านิ่งนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างตาให้ได้แล้วก็จะทำสำเร็จหรือเปล่าแต่เวลายังเหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ
หมัดเท่านั้นครับพี่ติ๊บครับคือคำตอบครับ
หมัดอย่างเดียวไม่พอครับต้องอาศัยผีช่วยครับช่วยจับยัดให้ด้วยครับ แม่แกคิดช้าทำช้านะครับนาทีครึ่งที่เหลือตรงนี้ครับซุปเปอร์เจ๋ง จะพลิกเกมได้หรือไม่ครับฮุกซ้ายมา เอาอึบ ฮึดหน่อยฮึดหน่อยซุปเปอร์เจ๋งได้ลุ้นหน่อยเอามาจิ้มท้องแต่ว่าชาติชนินครับแม่เตะแบบนี้เตะไม่ให้ฮึดเลยครับ แม่แกต้องการเตะให้ปิดเกมครับแต่ว่าทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งยังไม่หยุดครับ พยายามเบียดเข้าไปครับแต่ว่าอาวุธนี่น้อยแล้วครับ เรี่ยวแรงพละกำลังครับถดถอยไปเยอะครับเนี่ยครับฮุกซ้ายต่อยโดนครับแต่ว่าไม่ได้ลุ้นไม่ได้เสียวครับน้ำหนักไม่ได้ ชาติชนินเองมั่นใจครับตีกรรเชียงวนไกลๆครับขออยู่ห่างๆครับ ชั่วโมงนี้บอกว่าไม่ขอเป็นมิตรด้วยครับอยู่ห่างๆไว้ก่อน
ฟ้าจะผ่าหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ถึง1 นาทีสุดท้ายครับยกที่5คราวที่แล้วผ่าไปรอบนึงแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวาสับศอกอีกทีหนึ่งครับ ที่มุมบอกขอหลายๆหมัดหน่อยครับ ที่มุมแดงบอกขอหลายๆหมัดหน่อยครับ นั่งมอไซค์วินเข้าหาแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวา เอาไหมเอาไหมอีกหน่อยครับ พยายามเตะติดเบรกไว้เหมือนกันนะครับชาติชนินครับ ซุปเปอร์เจ๋งหมัดซ้ายครับเคลี้ยงไปเลยครับ แหม่ต่อยไปต่อยมาชักเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ยังไม่ยอมนะหมัดซ้ายหมัดขวาครับ ไปโดนเชือกครับ ซ้ายขวาครับ คือพอเรี่ยวแรงชักเหือดหายเนี่ยมันแหมพอมันช้าไปก็ชาติชนินก็เห็นหมดแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับแต่ว่าตามภาพตามสายตาก็คงชัดเจนอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับล้างตาได้สำเร็จครับ เป็นชาติชนินนายกป๊อดกบินบุรีครับ เอาชนะซุปเปอร์เจ๋ง